สวัสดีค่ะ หอผู้ป่วยโลหิตวิทยาและเซลล์บำบัดยินดีต้อนรับค่ะ ทางหอผู้ป่วยของเราตั้งอยู่ชั้น เก้า อาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยา โรงพยาบาลจุฬาภรณ์
ทางหน่วยโลหิตวิทยาและเซลล์บำบัด ได้เปิดให้บริการในการให้สารน้ำ เลือด และยาเคมีบำบัด แบบผู้ป่วยนอก และผู้ป่วยในจำนวน สิบสาม เตียงค่ะ
หอผู้ป่วยโลหิตวิทยาของเราได้รับการออกแบบพิเศษ โดยที่หอผู้ป่วยของเราควบคุมทั้งความดัน อุณหภูมิ และความชื้น โดยที่จะใช้ระบบกรองอากาศพิเศษ ทั้งนี้เพื่อให้บริการแก่ผู้ป่วยโรคโลหิตวิทยา ซึ่งจะมีภาวะภูมิคุ้มกันต่ำค่ะ โดยที่หอผู้ป่วยของเรานอกจากจะควบคุมระบบต่างๆแล้ว เรายังเลือกแม้กระทั่งสีที่ทากำแพง วัสดุที่ใช้ในการทำพื้นทำประตู และกำแพงข้างใน แม้กระทั่งเตียงผู้ป่วยค่ะ ทั้งนี้ระบบต่างๆ เราออกแบบเพื่อป้องกันการติดเชื้อราในผู้ป่วยค่ะ โดยหอผู้ป่วยจะแบ่งเป็นสองโซนหลัก โซนแรกคือข้างนอก มีจำนวนทั้งหมด สี่ ห้อง จะรองรับให้บริการผู้ป่วยได้ทั้งหมด แปด เตียง โซนที่สองคือโซนข้างใน จะรองรับการให้บริการผู้ป่วยได้ทั้งหมด ห้า เตียง ซึ่งโซนข้างในจะออกแบบพิเศษกว่าโซนข้างนอก โดยที่โซนข้างในจะมีระบบกรองอากาศที่เรียกว่า HEPA Filter ซึ่งจะรองรับผู้ป่วยโลหิตวิทยาที่ต้องได้รับการปลูกถ่ายไขกระดูกค่ะ
เนื่องจากผู้ป่วยโลหิตวิทยาที่ได้รับยาเคมีบำบัด จะมีภาวะภูมิคุ้มกันต่ำ จึงมีโอกาสที่จะติดเชื้อโรคต่างๆได้ง่าย ดังนั้นเพื่อประโยชน์สูงสุดแก่ตัวผู้ป่วย จึงควรปฏิบัติตัวตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัดดังต่อไปนี้ค่ะ
ภายในห้องพักมีระบบป้องกันการติดเชื้อด้วยตัวกรองอากาศที่เรียกว่า HEPA Filter ดังนั้นจึงขอความร่วมมือผู้ป่วยและญาติไม่วางสิ่งของหรืออุปกรณ์ต่างๆ กีดขวางช่องระบายอากาศในระยะ หนึ่ง เมตรค่ะ เตียงผู้ป่วยสามารถปรับระดับได้ด้วยปุ่มกดด้านข้างเตียงค่ะ หากต้องการไปห้องน้ำ กรุณาปรับระดับเตียงให้ต่ำในขณะที่วางเท้าพอดี หากต้องการลุกไปห้องน้ำให้มีญาติไปด้วยทุกครั้งค่ะ อุปกรณ์สำหรับขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ กรุณากดปุ่มบริเวณสีส้มได้ทางด้านบนและด้านข้าง หลังจากนั้นรอสัญญาณจากพยาบาลและสามารถสื่อสารได้เลยค่ะ ห้องน้ำอยู่ภายในบริเวณห้องพักทุกห้องค่ะ โดยในห้องน้ำนั้นมีปุ่มสำหรับขอความช่วยเหลือกรณีฉุกเฉิน ผู้ป่วยสามารถใช้วิธีกระตุกลงหนึ่งครั้งค่ะ หลังใช้งานเสร็จดูแลความสะอาดพื้นให้แห้งสนิทและปิดประตูทุกครั้งหลังการใช้งานค่ะ มีการบันทึกปริมาณน้ำเข้าและน้ำออกระหว่างอยู่โรงพยาบาล โดยปริมาณน้ำเข้าให้ผู้ป่วยจดบันทึกน้ำ นม หรือน้ำผลไม้ที่ดื่มระหว่างวัน เป็นจำนวนมิลลิลิตรค่ะ ส่วนปริมาณน้ำออกนั้นให้บันทึกปริมาณปัสสาวะ หรือจำนวนครั้งของการอุจจาระ ลงในแบบบันทึกเป็นหน่วยมิลลิลิตรเช่นกันค่ะ มีการประเมินระดับความทุกข์ใจ โดยให้ผู้ป่วยประเมินเป็นคะแนน ศูนย์ คือไม่ทุกข์ใจเลย ห้า มีความทุกข์ใจในระดับปานกลาง และ สิบ มีความทุกข์ใจในระดับสูงสุด หลังจากประเมินเสร็จแล้ว ทางหน่วยงานจะส่งต่อข้อมูลให้กับหน่วยดูแลแบบประคับประคองค่ะ ทางหน่วยงานไม่อนุญาตให้ผู้ป่วยและญาติประกอบอาหาร หากต้องการฝากแช่อาหารเย็น ต้องการน้ำร้อน หรือต้องการอุ่นอาหารด้วยไมโครเวฟ สามารถแจ้งพยาบาลได้ทุกครั้งค่ะ เนื่องจากว่าทางหอผู้ป่วยควบคุมอุณหภูมิความชื้นและแรงดันอากาศ จึงอาจทำให้เกิดความไม่สะดวกสบายกับผู้ป่วยและญาติค่ะ ทางหน่วยงานจัดอาหารให้ผู้ป่วยทั้งหมด สาม มื้อ ตามเวลาดังนี้ค่ะ มื้อเช้าคือเวลา เจ็ดนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที มื้อกลางวันคือเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที และมื้อเย็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ โดยขอเน้นย้ำให้ผู้ป่วยรับประทานเฉพาะอาหารโรงพยาบาลเท่านั้น งดนำอาหารจากนอกโรงพยาบาลมารับประทานเพื่อป้องกันความเสี่ยงเรื่องการติดเชื้อค่ะ
สามารถเฝ้าไข้ได้หนึ่งคน โดยญาติที่เฝ้าต้องมีสุขภาพที่แข็งแรง ไม่เป็นโรคติดต่อที่แพร่กระจายทางอากาศ งดดอกไม้สดเข้าเยี่ยม งดเยี่ยมทุกกรณีค่ะ กรณีผู้ป่วยติดเชื้อหรือมีภาวะภูมิต่ำ ให้ญาติทำตามข้อปฏิบัติ เช่น ล้างมือก่อนและหลังสัมผัสคนไข้ และสวมใส่ชุด พี พี อี ค่ะ ญาติสามารถรับประทานอาหารได้ที่ห้อง แอนตี้รูม เท่านั้น แนะนำใช้ภาชนะที่ใช้แล้วทิ้งเพื่อป้องกันการติดเชื้อค่ะ ขอความร่วมมือญาติยกถาดอาหารผู้ป่วยหลังทานเสร็จทุกมื้อ มาไว้ที่ห้อง แอนตี้รูม ในกรณีที่ไม่มีญาติเจ้าหน้าที่จะเข้าไปเก็บตามรอบค่ะ เปลี่ยนรองเท้าคู่ใหม่และกดกริ่งทุกครั้งก่อนเข้าแผนกค่ะ ญาติสามารถลงไปซื้ออาหารหรือของใช้ส่วนตัวได้ตามเวลาที่กำหนดดังนี้ค่ะ เช้า แปดนาฬิกา กลางวัน สิบเอ็ดนาฬิกา เย็น สิบเจ็ดนาฬิกา ก่อนลงไปให้ญาตินำบัตรเฝ้าไข้ไปแลกบัตรอนุญาตออกจากหอผู้ป่วยที่เคาน์เตอร์พยาบาลทุกครั้งค่ะ
ขอบคุณสำหรับความร่วมมือในการปฏิบัติตนระหว่างอยู่โรงพยาบาล เพราะทุกชีวิตของคนไข้คือหัวใจของเรา ขอบคุณค่ะ